ใจหายใจคว่ำนางเอกสาวณฉัตรป่วยกระทันหัน งานนี้ทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำครับเมื่อนางเอกสาวอย่างณฉัตร วัลเณซ่าโพสต์ภาพนอนพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลด้วยใบหน้าที่มีแผลถลอกทำให้หลายคนนะครับเข้ามาถามไถ่ถึงสาเหตุ ก่อนณฉัตรนะครับจะโพสต์ชี้แจงใน IG ว่า หนูต้องขอโทษพี่ๆทีมงานนักแสดงขุมทรัพย์ลำโขงมากๆนะคะที่ป่วยกระทันหัน ทำให้การถ่ายทำละครล่าช้าและขอโทษช่อง8ด้วยหนูจะรีบรักษาตัวกลับไปถ่ายทำละครให้เร็วที่สุด ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะ #ขุมทรัพย์ลำโขงปล.ติดเชื้อทางกระแสเลือดเกิดจากมีการถลอกของผิวเชื้อโรคเข้าไปเกิดจากการอักเสบทั่วใบหน้าศีรษะ ที่เห็นนั้นอาการเริ่มหายไป 50% แล้วค่ะ หลังจากภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไปครับมีแฟนคลับและแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอจำนวนมาก ยังไงก็ขอให้สาวณฉัตรนั้นครับหายป่วยไวๆนะจ๊ะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ